ตากผ้าอยู่
อ่ะ น้องออฟนะครับ จะเล่าเรื่อง
3 นาที
ปราบผีครับ
พอดีผมตากผ้าอยู่
3 นาทีจบครับผม ระหว่างที่รออยู่นี้ผมจะบอกว่า ผมเคยไปโรงพัก ที่หนึ่งภาคกลาง แล้วที่นี่ ไม่ว่าตำรวจหรือคนที่โดนจับ โดนผีหลอกหลอน กลัวกันทุกคน วันนั้นผมไปผมก็ไปเหมือน พักแบบนั่งนั่งแล้วก็คุยกับตำรวจท่านหนึ่ง ตกดึก พอถึงเวลา ประมาณเที่ยงคืน มันหลอนจริงๆมันเป็นเสียงเหมือนคนเอาช้อนหรือเหล็กอะไรบางอย่าง บันไดมันจะมีลูกกรงใช่ไหมที่ตั้งๆอ่ะ แล้วก็มีที่มือจับใช่ไหม ผมได้ยินเสียงเหมือนคน เอาเหล็กหรืออะไร เกร็ง เกร็ง เกร็งเดินมาจากชั้น3เพื่อจะมาชั้น2ไอ้ตรงที่ผมนั่งอยู่ แล้วตอนนี้ตำรวจท่านนั้นเขา ไม่อยู่ผมอยู่โรงพักตรงนี้คนเดียว เก่ง เก่งแต่มันก็มีเกร็ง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 เร็วขึ้น มันรู้จังหวะด้วยทำให้คนกลัว เอาเป็นว่าถ้าคนกลัวผีนะตรงนั้นนะ หลอน ร้องลั่นร้องลั่นโรงพักแล้วก็คงวิ่งหนีไปแล้วอะ แต่พอดีผมก็ไม่รู้จะไปไหน แล้วก็ลงไปข้างล่างก็กลัวหมากัด แล้วก็กลัวหนีเสือปะจระเข้หนีผีไอ้นี่ไปเจอผีอื่นใช่ไหม คือมันเป็นอะไรที่มันหลอนมากนะ มันจินตนาการเราเตลิดเปิดเปิงแล้วก็ มันจะคิดต่อว่ามันจะมาถึงเราเมื่อไหร่ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ และมันจะมาทำอะไรเรา แล้วมันจะโผล่มาแลบลิ้นปิ้นตา คือมันเป็นโรงพักที่ไอ้ผีตนเนี้ยขอโหสิกรรม ผีตนเนี้ยมันเหมือนมันตายในคุกหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วมันตายเฮี้ยน ตายแล้วมันหลอกคนไม่ไปไหน เป็นโรงพักหนึ่งไป search ใน Google ได้มันเป็นโรงพักภาคกลางที่มันเฮี้ยนที่สุด คนเจอผีเยอะนักโทษนี้อยู่ไม่ได้โดนจับมานี่ร้องลั่นไอ้ห้องขังตรงนี้อยู่ไม่ได้ วันนั้นผมก็ไปแล้วโอ้โหมันร้อนจริงๆ คือที่ผมได้ไปเพราะว่าผมรู้เรื่องผีเฮี้ยนนี่แหละ พอผมคุยกับลูกพี่ลูกน้องเขาเป็นตำรวจเขาบอก เดี๋ยวพาผมไปส่ง <laughs> ลูกพี่ลูกน้องผมเป็นคนดีไหมคุณกัลยาถามแอดมินหน่อยถามแอดมิน
<chuckles> ดีค่ะ
แต่ละคนดีๆทั้งนั้นไปกาญจนบุรีถามที่ไหนมีผีเฮี้ยนพี่สะใภ้พาไปส่งไอ้ที่ซ่องล้างอ่ะที่ผีเฮี้ยนที่สุดอ่ะ แล้วก็บอกเดี๋ยวมารับ บังเอิญผมรู้ก่อนผมดูรายการผีมาก่อน ผมก็เลยเอ้ยไอ้ที่นี่มันคุ้นๆผมเคยดูรายการ แล้วก็เข้าไปในซอยนี้ถนนนี้ เอ๊ะลักษณะงี้ ผมก็เขาตอนแรกเขาไม่บอกผมเขาบอกปล่อยตรงนี้ใช่ใช่สุสานโสเภณีเขาบอกเองลงเดี๋ยวอะไรที่เดี๋ยวเองจะได้เจอได้รู้ว่ามีไหม แล้วก็ คือเหมือนผมได้ลงไปเดินชะโงกดูหน่อยหนึ่งแล้ว นะแต่บอกก่อน อันนี้คิดว่าไม่ได้หลอน มันเหมือนเคยเจอเหมือนคล้ายๆผู้หญิงโบกมือ ถ้าเรามีบุญผีหรืออะไรเขาอยากจะให้เราไปนะ เขาจะอยากให้เราไปดูไปเที่ยวนะ เพื่ออะไรรู้ไหมเขาได้บุญจากเรา แต่ทำบุญไปเยอะๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องกลัวว่ามีบุญแล้วผีจะหลอกหรือจะอะไรเขาผีจะมองเราเป็นมิตรนะเป็นมิตร จริงไหมน้องออฟน้องออฟ แต่น้องออฟนี่มีครูบาอาจารย์มันมีอยู่สองอย่าง ถ้าเรามีบุญแล้วผีเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะกลัวกระแสบุญก็มีนะถ้าเป็นพวกผีสิงผีเข้าอะไรเงี้ยนะ น้องออฟตากผ้า50ตัวมาใช่ไหมยังไม่เสร็จใช่ไหม FC 66คนรอฟัง3นาทีอยู่นะครับ เดี๋ยวรอตากผ้าตอนนี้ตากไปแล้ว30ตัวรอแป๊บนะครับ
ตากผ้าอะไรนานจัง <laughs>
มาแล้ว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 
เสร็จแล้วนะครับ 50ตัวตากเสร็จแล้ว
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะน้องอรพินค่ะ
นะครับ เราได้
มันเป็นเรื่องราวที่ว่าแบบว่าผมขอแทนเป็นนามสมมุติทั้งหมดนะพี่
ครับ
นะครับ ครับ เรื่องราวสุดสยองนะครับ
อืม
ระหว่างผีชินกับหมอผีอิสลามนะครับ
อืม
อันนี้เขาแบบว่าประมาณว่าแบบ ของแท้เจอของแท้เลยพี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนนิดนึงครับว่า เรื่องราวภูตผีปีศาจตามความเชื่อของคนบนโลกนี้มีมากมายครับ ตามแต่ลัทธิความเชื่อของแต่ละศาสนานะครับ
อืม
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ ว่าเปิดใจรับ ในความต่างตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้มันเป็นเรื่องราวของ พี่เอกับพี่บีแล้วกันนะครับ
ครับ
ซึ่งผมได้ทราบเนื้อหาเรื่องราวนี้มาว่า เขาเป็นคนที่มีอาชีพคล้ายหมอผีครับ
อืม
แต่เป็นแบบของทางศาสนาอิสลามครับ
อ่ะ
เนื้อหาและเรื่องราวบางส่วนจึงแตกต่างจากเรื่องผีในแบบที่เราคุ้นเคยไปบ้างนะครับ ดังนั้นอยากจะให้ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันพี่โยกเรื่องเนี้ย
อันนิดหนึ่งคุณโนเลมิตเขาถามเดี๋ยวให้น้องออฟเล่าเสร็จเดี๋ยวผมจะ
เกิด
ให้ความคิดเห็นและน้องออฟและทุกๆคนด้วยนะครับว่าเขาถามว่าอิสลามมีผีไหมเพราะเขาบอกว่าตายไปไปอยู่กับพระเจ้า ศาสนาคริสต์ก็เช่นกันบาง รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ มันจะมีโปรเตสแตนต์
ครับ
มั้ง ตายแล้วจบนะไปอยู่พระเจ้า
ครับ
อ่ะต่อครับ
ครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่เอนะครับ
อืม
ประมาณ8 ปีก่อนครับเหตุเกิดที่จังหวัดสงขลา
อืม
สงขลานี่เรื่องเล่าเรื่องผีเยอะมากครับทางภาคใต้เนี่ย
ครับผม
ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าพี่เอ กับพี่บีที่เป็นแฟนของพี่เอเนี่ยเป็นหมอบ้านครับหมอที่รักษาอาการคนโดนผีเข้า
อืม
หรือทางอิสลามเขาจะเรียกว่า ยินนะครับ
อืม
ยินนะครับยอผู้หญิงสระอินอหนูนะครับ
ยิน ไม่มีคำว่าดีต่อนะครับยิน
ครับ ครับผม ส่วนตัวแล้วอะพี่เอกับแฟนเนี่ย
อืม
เคยมีประสบการณ์ปะทะกับยิน มาหลายครั้งครับ
อืม
โดยใน ครั้งที่หนักหนาสาหัสแตกต่างกันไปครับแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
แต่ที่น่ากลัวสุดคือการทำพิธีคือการที่ไปทำพิธีขับไล่ยิน ที่เข้ามาสิงคนที่ประดังเบซาครับ
อืม
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเริ่มต้นขึ้นจาก การที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับไปเที่ยวประเทศมาเลเซียครับ
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยเธอได้ไปเจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งครับ
ครับ
อยู่ในลิ้นชักห้องพักภายในโรงแรมเล็กๆที่เธอไปพัก
อืม
ด้วยความสงสัยครับนิสัยคนไทยพี่ นะครับผม
อันนี้คือเจอกระดาษแล้วตกใจกลัวใช่ไหมครับ
ยังครับพี่ยัง
ยังนะครับเอฟเฟกมาผิดตอนนะครับอ่ะยัง
ด้วยความสงสัยเนี่ย <laughs> ด้วยความสงสัยนิสัยคนไทยครับพี่จึงหยิบกระดาษแผ่นนั้นเนี่ยขึ้นมาดู ปรากฏว่ามีเนื้อความในกระดาษ มันเป็นคำสาปแช่ง ขอให้ยินจากดินแดนแห่งความมืด ตามมาก่อกินสิงสู่จนพินาศย่อยยับนะครับ เนื้อความในกระดาษ พอผู้หญิงคนนั้นเห็นเธอก็ตกใจครับรีบทิ้งกระดาษไว้นั้น ลงไปในถังขยะนะครับ
อืม
และเมื่อเธอเดินทางกลับมายังประเทศไทยนะครับหรือที่ประดังเมซาบ้านของเธอเนี่ย
อืม
เธอก็เริ่มพบเรื่องราวแปลกๆครับพี่
อืม
ตามมาคือเวลาอยู่บ้านหรือไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ย
ครับ
เธอจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนคอยตามติดตัวเธออยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
หรือเป็นความรู้สึกแบบว่า ถูกใครก็ไม่รู้คอยจ้อง ตามมองอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
จนไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยพี่
เดี๋ยว
นะครับขณะ
ตรงนี้พี่โชคขอเบรกนิดนึงได้ไหม
ที่อยู่คนเดียว ครับ
ใครไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจ ถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วสมมติคุณนั่งอยู่ แล้วสมมติบ้านคุณมีบันได แล้วมันเหมือนมีคนมองลงมาใช่ไหม มองลงมาเขาเรียกว่ากระแสของผีกับคนมันก็มีพลังงานเหมือนกันจริงไหมน้องอ๊อฟ
ครับบาง ใช่เว้ย นี่ตอนนี้ผมนั่งเล่าอยู่หน้าบ้านเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมนั่งอยู่คนเดียวนะพี่
อ่า ดีมากครับไม่เหงาครับผม
โอ้ยมันเป็นไรผมชอบอยู่เหงาๆดีกว่าพี่ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยกลัวแต่เราไม่ท้าทายดีกว่า
อืม
นะครับผม พอกลับมาเนี่ยก็เจอเรื่องราวแปลกๆดังที่ผมว่าไว้นะครับ
อืม
บางครั้งบางคราวในเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ เมื่อเธอเข้าห้องนอนไปแล้วเนี่ย ไฟจากถนนนะครับส่อง เข้ามากระทบกับม่านหน้าต่างในห้องนะครับ
อืม
ก็เห็นเหมือนมีเงาของใครก็ไม่รู้นะครับ ยืนอยู่นอกหน้าต่างครับพี่โชค
อืม
ทั้งที่เธออยู่คนเดียวและเป็นไปไม่ได้
อืม
ที่มีใครจะมายืนอยู่ตรงหน้าต่างตรงนั้นเพราะมันสูงมากพี่
อืม
เหตุการณ์เราเนี่ยเริ่มชัดเจนมากขึ้นพี่ มากขึ้นทุกวันและถี่ขึ้นทุกวันครับ
อืม ครับ
จนวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองจิตตกแบบสุดๆครับ
อืม
ร่างกายเนี่ยอ่อนแอนะครับสู้ผอม นะครับก็มีปรากฏว่ามีเงาดำของใครคนหนึ่งครับ เดินเข้ามาเธอถึงเตียงนอนครับ
อืม
และเงาดำอันนั้นก็ลงมานอนทับตัวเธอ โดยที่มันพยายามจะเบียดเข้ามาในตัวผู้หญิงคนนั้นให้ได้ ด้วยความกลัวครับเธอก็อุทานขึ้นมาเป็นภาษายาวีนะครับ อัลลอฮุฮู ฮักบรันนะครับ
แปลว่าอะไร
ผู้หญิงคนนี้ อันนี้ผมเหมือนจะเป็น
มาเดี๋ยวเจนาบอกให้
คาถา
ครับครับ
คำว่าอัลลอฮุอักบัรก็คือเหมือนกับ คำอุทานของคนอิสลามเหมือนกับ แท้จริงและอัลลอฮ์มีอยู่จริงแค่นั้นแหละ
อืม
พอผู้หญิงคนนั้นพอพี่ผู้หญิงคนเนี้ยเขานับถือศาสนาอิสลาม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งคุณเจนาครับ แล้วพอพูดคำนี้ว่าพระอัลเลาะห์มีอยู่จริงจะยังไงก็จะช่วยให้แบบมาคุ้มครองอย่างนี้ไหม
ก็ไม่เชิงกับอย่างนั้นนะพี่โชคก็เหมือนกับลักษณะเหมือนกับ คำอุทานเหมือนกับเราไปเจออะไรสักอย่างแล้วก็อัลลอฮุอักบัรเหมือนกับ คำอุทานคำหนึ่งก็เหมือนกับนึกถึงพระเจ้ามาสักแวบหนึ่งอย่างนั้นน่ะแต่ก็ไม่เชิงว่าเขามาคุ้มครอง
อืม มันคล้ายๆแบบโอ้กล้วยพระเจ้าอะไรนะโอ้พระเจ้ากล้วยทอดพระเจ้าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ถ้าสมมุติว่าเหมือนกับ ใช่ใช่ใช่เหมือน
ที่เป็นคำตลกตลกเลย โอ้ my god
ใช่ ใช่ แต่มันเป็นคำอุทานที่นึกถึงพระเจ้ามันไม่ใช่ว่าโอ้ my god อย่างนั้นน่ะนะ
โอ้ พระเจ้าด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเออคำนี้ไหม
เออประมาณนั้น
แล้วสักพักผีกล้วยก็จะโผล่มาใช่ไหมน้องออฟ
<laughs> ไม่ใช่พี่
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับผม ครับสักพักพอสิ้นสุดคำนั้นนะ เงาดำนั้นนะก็กระเด็นหายไปอย่างรวดเร็วเลยพี่
อืม
อีก2-3 วันต่อมาเนี่ยเอาอีกแล้วเงาดำอันนั้นเนี่ย พยายามกลับมาจะเข้าร่างเธอให้ได้เหมือนเดิมครับ
อืม
จนในที่สุดอ่ะมันเข้าไปในร่างกายของเธอจนได้ครับพี่
อืม
และนับจากวันนั้นเนี่ยเธอรู้สึกว่าเธอเนี่ย ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับ
ครับ
มันโมโหไปซะทุกอย่างใครพูดจาอะไรก็ไม่เข้าหู
อืม
จากคนสุภาพกลายเป็นคนพูดจาหยาบคายครับ
อืมอืม
จนชีวิตเริ่มพังพินาศครับ เพราะเธออาละวาดใส่ทุกคนจนไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยอีกต่อไปครับพี่
อืม อืม
ส่วนครอบครัวของเธอพอเริ่มเห็นอาการผิดสังเกตแบบนี้ จึงไปหาคนที่มีวิชาอาคมทางฝั่งมาเลเซียเนี่ย
อืม
มาช่วยนะครับ เพื่อจะทำให้เธอมีอาการดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ
หมอที่ตามมาดูคือหมอไสยศาสตร์ และก็เป็นคนพื้นเมืองนะครับเทียบง่ายๆก็ประมาณว่าหมอผีบ้านเราเนี่ยแหละพี่
อืม
นะครับ พอมาถึงหมอไสคนแรกเนี่ย ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ถูกยินเข้าสิง จากนั้นก็เริ่มทำพิธีกรรมขับไล่ยินที่บ้านทันทีครับพี่
อืม
มีเรื่องแปลกและน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้น หลังจากนั้นพี่
อืม
นั่นคือพอผ่านไปไม่นานเนี่ยปรากฏว่าหมอไส คนแรกคนนั้นนะครับเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
โอ้
ครับผม ในขณะที่อาการของผู้หญิงที่โดนยินเข้าเนี่ย
อืม
ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่
โอ้แรงนะของแรง
ไม่มีที ไม่มีใช่ครับ ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลยพี่
อืม
ทางครอบครัวก็ได้หาหมอไสยศาสตร์คนใหม่มาทำพิธี รักษาเหมือนเดิมอย่างต่อเนื่องครับแต่ปรากฏว่า ไม่ว่าหมอไหนที่มารักษาให้ครับ ล้วนมีอันเป็นไปเฉกเช่นเดียวกับหมอคนแรก
โอ้
ไปถึง4รายด้วยกันพี่
นี่นี่นี่ เบรกนิดนึงไหมน้องแอนนี่น้องแอนนี่เปิดกล้องเอ้ยเปิดไมค์ขึ้นมาคุยหน่อยเร็ว เนี่ยที่พี่โชคคุยนอกหลังไมค์อะ
ค่ะพี่
ฟังน้องออฟเล่าเนี่ยถ้าไปเจอผีที่มันเหี้ยมเหี้ยมโหดโหดเนี่ยนะ น้องแอนนี่ต้องมีอะไรป้องกันตัวเยอะหน่อยนะฟังคุณสโตนอฟอ่ะเขาเป็นทหารระเบิดอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าการคุณไสยต้องมีมีดหมอ ต้องมีเบี้ยแก้
อ่า
ต้องมีตะกรุด
ค่ะ
คือถ้าน้องแอนนี่เดินสายช่วยเหลือ ผีให้ออกจากคนหรืออะไรต่ออะไร มันไม่แน่นะไปเจอเฮี้ยนเฮี้ยนวันใดวันหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเจอเหมือนสิ่ง
จ้ะ
พี่โชคก็เตือนแล้วกันแล้วอันนี้ก็
ที่ผม
ค่ะพี่
พี่ก็เช่าต่อพี่เดี๋ยวพี่บวก1,000%ส่งไปให้
<laughs>
<laughs> มีดหมอ
โอเค
แต่
มีดหมอ
<laughs>
ต้องบอกนิดนึงครับพี่โชค
โอ้ยเอาแพงเลย
อืม
ว่าถ้าเกิด
คุณโชคโหดโหด
นึกว่าจะให้ฟรีอ่ะแม่
กะรวยงานนี้แหละกะรวยงานนี้แหละ
โชคดิ
<laughs>
เรื่องโหด
อ่ะต่อ
แต่ช่วง แต่ต้องขอบอกนิดนึงครับพี่โชคว่า อย่างชิน สิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยผมไม่อยากพูดชื่อครับ สิ่งที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยพี่ เบี้ยแก้นะครับ
อืม
พระ พระเครื่องหรืออะไรเนี่ยครับ มันกันได้ประมาณหนึ่งครับพี่
อืม
แต่ถ้าเอาให้แน่ๆจริงๆต้องเป็นกริชอาคม ที่ทำพิธีศาสนาทางอิสลามนะ ต้องเป็นเก้าคดเท่านั้นพี่กริชอาคมเนี่ยถึงจะเอาอยู่พี่ปราบไม่ได้นะ ปราบไม่ได้ได้แค่สะกด หรือขับไล่ไปแค่นั้นครับพี่
ทำพิธีจากทางอิสลามเหรอ
ใช่เป็นกริชอาคมที่ปลุกเสกแบบว่าปลุกเสกแบบแน่นๆเลยพี่
อืม
ถ้าเหมือนเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับ
อ่าพี่ เดี๋ยวแอนนาจะบอกนะ
ครับ ครับ
คำว่ากริดเก้าคดน่ะก็เหมือนกับมีดหมอที่พี่โชคพูดนั่นแหละ
อืม
เหมือนกับเขาทำแต่แค่สะกดเหมือนกับพี่ก็บอกนะเหมือนกับเขาแค่จี้ในตรงฝ่ามือที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ใช่ครับ
อืม
เขาก็แค่เหมือนกับเขายีนตัวนั้นก็จะร้องมันก็จะร้องอ้าขึ้นมาทันทีแต่เขาแค่หายไปใน ชั่วพริบตาหนึ่งเดียวพอ ตัวอ่อนๆเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับเราจิตอ่อนๆมันก็จะมาอีกปกติ
อ่า โอ
ใช่ครับ
้
ถ้าว่ามันไม่เอาออกจากต้นตอนะพี่โชคหนูเคยเจอมาแล้วเรื่องนี้อะหนูเคยเจอกับตัวหนูเองนี่แหละหนูก็ไม่เชื่อตอนแรกอะแต่มาเกิดจากบ้านหนูเองไง
อืม อืม อืม
ใช่ใช่
ของแขกมันแรงนะพี่นะหนูบอกไว้เลย
อืม
ใช่
นิดนึงคุณเจนาเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ของ
ปัตตานีครับ
ครับ
โอ้คนตายด้วยกันครับสวัสดีครับพี่
อืม แล้ว
ครับหวัดดีครับ
ของแขกแรงเนี่ย
เจนาเป็นคนปัตตานี
แล้วถ้าเกิดกล้วยแขกนี่อร่อยนะ นอกเรื่องแล้วผมนอกเรื่องแล้ว
เอาอร่อยสิพี่
มันมีแขกแขกเหมือนกัน <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผม
ถามหน่อยถามหน่อยถามเจนนานิดนึงน้องออฟพักนิดนึง
ได้ครับ
แล้วความที่อาวุธอะไรต่างๆของคนแขกกับผีแขกเนี่ย ถ้าเทียบกับคุณไสยทางเขมรนะโอ้โหเขาดังนะเขมรเนี่ยเรื่องชื่อนะจริงไหม ไข่เฮียนไข่แรงกว่ากันในความรู้สึกเจนา
คนละเรื่องกันเลยพี่
พอกันพี่พอกัน
พอกันเลยเหรอ
ของอิสลามกับของเขมรนะมันแก้ยากที่สุดในบรรดาของทั้งหมด
ใช่ครับ
เนี่ยสมัยที่นาเด็กๆอ่ะนาอยู่ประมาณม.6พี่คิดดูอ่ะ
อืม
ญาตินาเป็นอ่ะโอ้โหพี่โชคคิดดูตั้งกี่สิบกว่าหมอกว่าจะได้หายอ่ะถึงเวลามันมาปุ๊บพี่โชคคิดดูที่6
อืม
โมงถึงกับว่าร้องไห้มันก็มาร้องไห้เลยนะ
อืม
ถึงวันไหนที่ว่าคล้ายๆมากับ วันถ้าเป็นคนพุทธมันก็เหมือนกับวันโกนวันอะไรเขานี่แหละ
อืม
มันก็มาตามวันพระนี่แหละผีอะนะแต่มันมาในเงาอิสลามหนูก็ไม่เข้าใจแต่หนูเนี่ยเป็นคนไปเก็บของเองที่จริงหนูไม่เชื่อนะเรื่องแบบนี้อะ
อืมอืม อืม มี
พ่อหนูคล้ายๆเหมือนกับ
ผมขอพูดตรงนี้เลยว่า
เออมีพี่ของแบบนั้นอะ
บางคนที่บอกว่าอุ้ยผีทำอะไรคุณไม่ได้หรอกโทษนะ ผมโดนผีข่วนแบบเจ็บเลยนะแล้วมีรอยเลือดยาวเลยนะ ซิบซิบเลยนะตั้งแต่ผมเป็นเด็กประถมอะ แล้วโดนเหมือนโดนแบบ
ผีนะไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหมพี่
คงเป็นผีผู้หญิงอะพี่คง
ผีไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม
ผีผู้หญิง ไม่ใช่
แต่พี่โชคในอิสลามอ่ะในความคิดที่พี่
อืม
ก๊อฟเขาพูดเมื่อกี้ว่า
อืม
มันจะเป็นเงาเงาดำใช่ในอิสลามนะมันจะไม่มีตัวตนพี่นึกสภาพออกปะ
อืม อืม
จะมีแบบเงาเงาดำอะกับ อะไรซ้อนๆกันอยู่หนูก็เคยเห็นนะ
อืม
ว่ามันซ้อนแต่มันไม่เห็นนะว่าเป็นรูปร่างหัว หางมีคิ้วมีตาอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นนะ เนี่ยหนูจะอายุ 40 42แล้วหนูก็ยังไม่เคยเห็นน่ะ
อืม หยุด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  มี หัวหางคิ้วตา มีหูมีตาหามหางยาวนะ <laughs> นอกเรื่องนะผมนอกเรื่องนะ ไอตัวอ้วนๆเนี่ยเปล่าช้างเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จะถามนิดนึงว่าถ้าเกิดผีเขมรต่อสู้กับผีแขก
อ้าวต่อพี่ต่อ อ่ะ
ผีอะไรจะชนะครับ เจนาช่วยตอบหน่อย
อ้าวอันนั้นนะไม่รู้นะพี่แต่ว่าที่รู้รู้น่ะคือ ของแขกอ่ะไม่รู้ว่ามันแรงอ่ะ
อืม
พ่อหนูก็เคยโดนนะพี่พ่อหนูเคยโดนแบบ ตะปูติดฝาโลงอ่ะ
โอ้โห
ตะปูตายโหงเขาเรียกตะปูยังไงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่ออฟเล่าก่อนเดี๋ยวหนูไล่ตามหลัง เดี๋ยวหนูเล่าของหนูให้ฟัง
อืม
ครับ ต้องบอกพี่ว่าเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ยเคยเจอเคยเห็นตั้งแต่เดินสายนี้มาเนี่ยพี่
อืม
ผมบอกเลยว่าของเขมรนะถ้าเจอกับของแขกจริงๆนะ
อืม
ผมบอกให้นะของแขกนี่เออของเขมรเนี่ย ผมว่าแบบเด็กๆไปเลยนะ ผมบอกให้ถ้าเจอของแขกเนี่ย
อืม อืม
จริงพี่เพราะว่าของแขกเนี่ยเป็นที่แก้ยากมากนะครับเหมือนภาษาน่ะ มนต์บางมนต์บทบางบทเนี่ยพี่ มันคือบาลีที่เราแปลมาในภาษาพุทธถูกไหมพี่
อืม
คำบางคำอะครับ อ่ายังพอที่จะแก้ได้พอที่จะถอดได้ว่าโดนอะไรมาพี่แต่ภาษาอิสลามอะ เราต้องแบบยังมียาวีโบราณหรือว่ามีอะไรแบบ มันต้องแบบว่าคนที่รู้ลึกจริงๆนะพี่ ถึงจะแก้ได้ถึงจะนู่นถึงจะช่วยเหลือกันได้พี่
อืม อืม
ถ้าเกิดแก้มั่วๆก็เนี่ยเหมือนอย่างที่ผมเล่าไปก็คือมีอันเป็นไปแน่นอนครับคนที่ไปแก้มั่วๆเนี่ยพี่
อืม อืม
ผมจะบอกให้ ใช่ มัน เป็นอะไรที่ผม คิดว่าในบรรดาคุณไสยมนต์ดำอะไรเนี่ย คิดว่าของแขกเนี่ยคือ อยู่เหนือห่วงโซ่ ทั้งหมดเลยพี่
อืม
ประหนึ่ง ประหนึ่งว่าเป็นผู้อยู่รอดในห่วงโซ่อาหารอะไรประมาณนั้นนะพี่
อืม
ของแขกเนี่ยเพราะว่ายินเนี่ย มันคือสิ่งที่ปราบไม่ได้พี่ทำให้ตายอีกรอบก็ไม่ได้พี่
อืม
อืม
ณนครศรีธรรมราชนี่ถือว่าเข้าถิ่นแขกหรือยัง
นั่นแหละ ถ้าว่า ถ้าให้นับเข้าถิ่นแขกจริงๆนะพี่
ต้องลงใต้ไปหน่อย
ในจังหวัดชุมพร ในจังหวัดชุมพรในจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดนครก็จะมีเป็นหมู่บ้านพี่จะมีเป็นหมู่บ้าน อย่างสุราษฎร์เนี่ยก็ต้องมีตั้งแต่อำเภอไชยาไปถึงอำเภอท่าชนะอ่า
อืม
อย่างจังหวัดชุมพรเนี่ยก็จะมีแถว แถวสวีนะครับแถวสวีแถวหลังสวน นะครับแถว ปะทิวนะครับ ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ
อืม
ถ้าอย่างนครเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนมีบ้างนะครับ
อืม
มันก็มี เขาบอกว่าก็แก้เคล็ดก็คือแบบว่าการพกเขี้ยวหมูตันนะครับอะไรแบบนี้พี่ จะช่วยได้
อืม นี่น้องแอนนี่ฟังนะเคี่ยวหมูตันนะ
ครับ
เคี่ยวหมูกวงไม่ได้นะ
ครับ
<laughs> ตันอย่างเดียวเท่านั้นต้องตัน ถ้าเกิดได้มากวงแล้วใส่อุดอะไรเข้าไปให้ตันได้ไหมน้องออฟ
นะครับก็ อะไรนะครับพี่
ได้เคี่ยวหมูฟันผุมามันกลวงแล้วเราอัดอะไรไปเข้าไปให้มันตันได้ไหม
มันไม่ใช่ของทนสิทธิ์ไงพี่
อ๋อ
เขี้ยวหมูตันนี่คือ
ไม่ได้นะมันต้องมาสมบูรณ์นะ
มัน ใช่
อันนี้ผมดูเหมือนไร้สาระแต่มีสาระนะครับผม
เพราะเขี้ยวหมู อ่า เพราะเขี้ยวหมูตันเนี่ย เขี้ยวหมูตันนี่มันถือว่าเป็นของทนสิทธิ์นะพี่ เพราะว่ามันเป็นของที่มีฤทธิ์มีเดชอยู่ในตัวโดยไม่ต้องผ่านพิธีการปลุกเสกครับพี่
อืม แต่ฟังนิดหนึ่ง พูดถึงของทนสิทธิ์ของอะไรอะไร ผมขายของกับพี่สาว แล้วมันมีหมาของหลวงพ่อท่านหนึ่ง อยู่ระหว่างกลางในงานองค์พระปฐมเจดีย์ท่านเลี้ยงไว้ตรงกุฏิแล้วมันดุมันเป็นหมาพันธุ์ปุกปุย พันธุ์อะไรไม่รู้ตัวอ้วนๆเตี้ยๆแต่มันดูเหมือนน่ารักแต่มันกัดคน แล้วมันก็มีเมืองช้างจากสุรินทร์ มาขายพวกเป็นตะขอช้างบ้าง หางช้างบ้างอะไรช้างบ้างที่เขาบอกว่าอันเนี้ยกัน หมากัดกันสัตว์มีพิษกันอะไรต่ออะไร ผมก็ ไปดูแล้วก็เช่าให้พี่สาวติดตัวไว้พี่สาวก็ชอบเกี่ยวกับช้าง ปรากฏว่าก็มั่นใจว่าหมาคงกัดไม่เข้า และแล้ว ไอ้หมาตัวนี้ก็กัดพี่สาวผมเข้า ผมก็เลยรู้สึกว่าที่เขาบอกว่า <laughs> อะไรที่เกี่ยวกับช้างแล้วมันจะกันเนี่ย มันจะกันได้จริงหรือ
ถ้าเป็นของ
<laughs> ขออโหสิกรรม
ขลังที่
หมู่บ้านช้างเมืองช้างจังหวัดช้างอันนี้พูดเรื่องจริง ไม่ได้จะทำ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเป็นของขลังที่เกี่ยวกับช้างถ้าความรู้ผมนะพี่
อืม
ก็คืองากำจัด ครับพี่เคยได้ยินกันผมว่าพี่แอนนี่ทุกคนก็ได้ยินนะครับ
อ๋อ ต้องเป็นงากำจัดใช่ไหม
มันต้อง เป็นงาที่เกิดจากช้างพลายตัวผู้
อ๋อ
ที่กำลังตกมันนะพี่
เออ
ครับแล้วก็ แบบว่าตกมันแล้วก็แบบว่าเอางาเนี่ยไล่ขวิดไล่หวดต้นไม้แล้วงาหักเสียบต้นไม้อยู่นะพี่
อืม
นั่นคือเขาเรียกว่างากำจัดนะครับประหนึ่งว่าอาวุธของเทวดาครับพี่ มีฤทธิ์เดชในคงกระพันชาตรีขับไล่ภูตผีปีศาจ
อืมอืมอืม
คนโดนคงโดนของเนี่ย สามารถแก้ได้ นิยมเอาไปทำเป็นด้ามมีดหมอ
อืม อืม
หรือว่าเป็นฝนผสมน้ำแก้คุณไสยให้กินอะไรประมาณนี้พี่
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่านั่นแหละครับ
คุณนุจรีฟังอยู่ไหมหรือว่าหลับคามือถือไปแล้วคุณนุจรีฟังอยู่ทักทายด้วยส่งเสียงมาหน่อย เฮ้ยเสียงใครกล คุณนุจรีฟังอยู่ไหม เงียบ อ่ะน้องออฟเราต่อ
ครับ เนี่ยครับก็ต่อมานะครับ
พี่โชคค่ะพี่โชค
คืน
อ่ะฟังอยู่ใช่ไหมฟังอยู่ใช่ไหม
พอดีหนูผ่านด่านตำรวจพอดี
คุณมิตซูเอะเอ้ยไม่ใช่
อยู่ฮะหนูผ่านด่านตำรวจก็เลยไม่ได้คุยกับพี่
อ่ะตอนนี้ได้ยินอย่างคุณมิตซูเอะบอกว่าเคี่ยวหมูตันพ่อให้มาโดนขโมยเอาไปคืนเขาดีๆหรือคืนเดียวเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะพี่
นุจรีเอาไปใช่ไหม
อ๋อ <laughs> นั่นแน่
ขำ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 ไม่มีอะไร
อยู่กับหนูเองหรือเปล่า
ขำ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  <laughs> ต่อน้องออฟต่อ
ครับผม แล้วก็ในอีกแบบหนึ่งอะของขลังที่เกิดจากช้างนะพี่
อืม
เท่าที่ผม ได้ความรู้มา ก็คืองากำจายครับพี่
อืม
อ่า ทำไมถึงเรียกงากำจายครับเกิดจากช้างพลายตัวผู้สองตัวที่กำลังตกมันแล้วแบบว่ามา ปะทะกันพอดีแล้ว
อืม
เข้าต่อสู้กันจนงาหักพี่และกระเด็นอยู่ตามพื้นป่าตรงนั้นนะครับพี่
อืม
ครับ อันนี้จะ